Hello hello สวัสดีแฟนคลับหน่อยป้า เข้าป่าอีกแล้วเอื้อยกับน้องนะ บอกว่าเที่ยวนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเห็ดบานหมดแล้ว แล้วก็
เห็ดมันหนาว
แล้วก็หนาวแล้วค่ะ อากาศก็
เห็ดมัน
เห็นว่าวันจันทร์นี่ จะติดลบแล้วก็จะมีหิมะแล้ว วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ค่ะดูเห็ดป้าเนยให้ดูดิเห็ดเห็ดเห็ด ก็จะมีเหลือแค่เห็ดซุปปิโรให้เก็บนะคะ เห็ดอื่นก็ไม่ขึ้นแล้ว นะคะดูบานบานค่ะเห็ด ฉ่ำน้ำมากเลยค่ะฉ่ำน้ำนี่ วันนี้จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ อากาศไม่ดีค่ะ อากาศเย็น เก็บแล้วไปทำความสะอาดที่บ้านเอานะ อะไรคือชัดเจนคุณป้า
คือแบบว่าไปเห็นให้รู้ว่าเออมันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นมันยังคาใจอยู่ตลอด
คาใจสงสัย มาสองคนกับป้าดู มาเจอเพื่อนคนฟินด้วยค่ะ ดูเขาก็เก็บเหมือนกันค่ะดู เห็ดก็บานหมดแล้ว อันนี้ก็จะเก็บ ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดขานะคะ เพราะว่าอากาศไม่ครึ้มๆค่ะ เย็นๆ เราจะได้ไม่ต้องอยู่ในป่านานนะ ครึ้มๆเย็นๆแล้วค่ะ เมื่อเช้าก็มีน้ำแข็ง ที่กระจกรถแล้วนะคะ ฟินแลนด์อากาศมา อากาศหนาวเร็วค่ะ เป็นแถบยุโรปที่หนาว หนาวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ เมืองฟิน สแกนดิเนเวียที่หนาวกว่าเขาเลย หนาวกว่านอร์เวย์หนาวกว่าสวีเดนอีกนะคะ หนาวกว่าทุกประเทศเลย นอร์เวย์กับสวีเดนเขายังมี ลมทะเลที่ ทะเลอีกฝั่งหนึ่งอะนะ ที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเย็นเท่า นี่ค่ะ เห็ดก็บานบาน แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้หนาวมาก นู้นข้างหน้าก็มีเพื่อนบ้านป่ะ เสื้อสีฟ้ามีอีกคนหนึ่ง เจอเพื่อนด้วยนะคะ เจอเพื่อนบ้านด้วย คนฟินเขาก็กินค่ะเห็ดนี่นะ ป่าสวยค่ะป่าสวย หายใจโล่ง ป่าสนสีดาเขาเรียกสนสีดาไหมป้าสนชนิดนี้น่ะ ใช่ไหม ป้าอ้อย เขาเรียกสนสีดาเหมือนในพระคัมภีร์ใช่ไหม
อาจจะอย่างนั้นแหละ
นะ
ไม้สนสีดา
ไม้สนสีดาเป็นไม้เนื้อดี โอเคค่ะเก็บเห็ดต่อ ก็ไม่ถือว่าแก่ทั้งหมดหรอกป้าบาง บางกลุ่มก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็ฉ่ำน้ำ ค่ะฉ่ำน้ำค่ะฝนตก แล้วไม่มีแดดมาสัก เป็นเดือนแล้วนะไม่ค่อยมีแดดเนาะ แดดก็แดดนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะที่ฟิน หนาวนะไม่มีปัญหาอุ้ยขี้กวาง หนาวไม่มีปัญหา แต่ว่าแดดไม่มีเนี่ยมีปัญหามากเลย ไม่ค่อยมีแดดนี่มีปัญหา หนาวไม่มีปัญหากับดิฉันเลยป่ะ ดูค่ะ เก็บโดยไม่ตัดขามันก็จะเต็มถังเร็วหน่อย
คือเราไม่ได้จัดหาค่ะที่ละดอก
มีความสุข มีความสุขในการ
คนแก่ ชอบเดินป่า
ให้ให้ปุ้ยสปาไปก็บอกว่าให้เขา
แม่บอกว่า หญิงอะไรนะ หญิงแห่งปีสองศูนย์สองศูนย์
คนขยันปีสองพันยี่สิบ คนขยัน
แรง
ขยันคุณป้า
มัน
แล้วก็เข้าป่าแล้วก็เข้าสวน
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะเราจะขี้หนาวเนาะ เพราะตอนนี้เราใบทองอ่ะ
ไฟทอง
มันมันร้อนเด็ เชื่อไหมพี่นอนเปิดพัดลมทุกคืน
<laughs> มันไม่แปลกทางนี้ก็เป็นเปิดหน้าต่าง
พี่นอนเปิดพัดลมทุกคืนไม่นั้นนอนไม่ได้
เดี๋ยวค่ะก่อนหน้านี้ต้นคลิปครึ้มเหมือนฝนจะมาตอนนี้ดู แดดจ้าเลย
ก็บอกว่าวันนี้แดดเออฝนไม่ตก อุณหภูมิประมาณสิบ
ดูค่ะตรงนี้ก็ บานอยู่แต่ว่า ดอกสวยค่ะขาวๆดิ เก็บอย่างนี้เลย มดมด ดูดูค่ะดู มันเยอะค่ะมันเยอะ ฝั่งนู้นก็มี อ่ะเก็บค่ะป้าพาเก็บ มันเยอะจนเก็บไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ <laughs> ป้า มันเยอะเก็บจนไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
พี่บอกถ้ามาเนี่ยพี่เธอต้องเอาถุงซ้อนมาพี่ก็ซ้อนมา
เดี๋ยวได้ถังหนึ่งเราก็ กลับรถไปวาง เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาไหม ป้าจะทั้งหอบทั้งหิ้ว แขนก็ซีเดี่ยงเดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายที่ป้าเก็บดีกว่ามากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวได้ถังก่อน ขมุบขมุบอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ป้าหลงทีบแล้ว หลงทีบแล้วเหรอคุณป้า ถนนไปทางไหน คือเราจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
เราไปฝั่งทางที่เราเราหาที่ที่แล้วอะ
ทีนี้ก็ได้เก็บอยู่จะไป ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วให้มันเต็มถังแล้วค่อย เอา เอากลับไปไว้รถแล้วค่อยไปฝั่งนู้น
พี่มีถุงอยู่ได้ถ้าเธอจะเอา
จะบอกว่าตอนนี้ฝนละลืมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย งานนี่หวัดดีหรือหวัดไม่ดีล่ะนี่ <laughs> หมวกก็ไม่ได้ใส่ <laughs> เตรียมพร้อมมากหมวกยังไม่มี ดูค่ะตรงนี้เป็นมอสเหรอคะเขาเรียกอะไรป่ะ ถ้าภาษาฟินเขาเรียกซ้ำหมามันก็คือมอสใช่ไหม มอสขาวๆเนี่ยกินได้ด้วยนะป้า กินได้ด้วย ไอ้มอสขาวๆเนี่ย ในหนังสือแม้แต่ไม่เคยกินหรอกวะ นี่อย่าให้คุณน้าเจอนะเป็นเงินเป็นทองกันเลยนะเนี่ย คุณน้าจะเอาไปมัดมัด มัดตำเป็นพวงคริสต์มาสค่ะ
เนี่ยเห็ดเห็ดอันนี้อร่อย
เห็ดอะไรคะ ช่อง ยายโสนชีวิตในฟินแลนด์ แกจะสอนทำอันนี้ด้วยนะป้า แกสอนทำพวกพวงกะหล่ำสีเนี่ย กะหล่ำสีหรือ พวงคริสต์มาสเนี่ย คุณน้าเอาไปทำ ขายได้ แล้วก็ใบสนใบพวกนี้ค่ะแกก็จะเก็บตามป่าเนี่ย ฝนลงแต่เราก็ไม่ต้องกลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นฉ่ำแต่จะเป็นหวัดหรือไม่รอดูคืนนี้ก็รู้ <laughs> ไปค่ะเก็บลงไปตรงนี้แล้วก็เอาไปเก็บรถก่อนนะ เก็บลงไปตรงนี้นิดนึงก็จะเต็มถังแล้วเนี่ย โอเคค่ะป้าเนยเต็มถังแล้วนะคะ ป้าเนยจะเทใส่ตะกร้าไอเทใส่ถุงแล้วก็เอาวางไว้แถวนี้แล้วก็จะไปอีกด้านนึงนะคะ แล้วก็ฝนเดี๋ยวก็แดดอยู่นี่แหละเนาะ โอเคค่ะรีบๆเก็บขยุมขยุม กลับบ้านไปตัดขาค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจประทำไปตามเรื่องตามราวนะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ